สวัสดีครับ วันนี้ Rungroj ISUZU นะครับ จะมารีวิวนำเสนอ รถรุ่น Highlander 4 ประตูยกสูงรุ่น Z นะครับ เกียร์ธรรมดา สำหรับคันนี้ราคาตัวรถอยู่ที่ 914,000 บาทนะครับ สีขาวมุกนะครับ ตัวรถจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าโครเมียม ไฟตัดหมอกนะครับ ล้อจะเป็นเกจล้อรุ่น Z นะครับ ขอบ 18 นะครับ บันไดข้างมีนะครับสำหรับ Highlander นะครับ มือจับจะเป็นสีโครเมียมนะครับ พร้อมไฟท้าย LED นะครับ กันชนท้าย มือจับท้ายก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน พร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ ภายในนะครับ ภายใน จะเป็นเบาะหนังนะครับ ด้านหลังจะมีช่องแอร์นะครับ ส่วนเบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะหนังคูแม็กนะครับ หน้าจอจะเป็น 7 นิ้วนะครับ พร้อม สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ แอร์เป็นแมนนวลนะครับ ฟังก์ชันควบคุมความเร็ว มีครบนะครับรุ่นนี้ หากสนใจในโปรโมชั่นนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ Rungroj ISUZU นะครับ ต้องการออกรถตามโปรหรือต้องการ ดาวตามที่ต้องการแจ้งมาได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับ Rungroj ISUZU ครับสวัสดีครับ